วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัย หย่อง
สนับสนุนโดย Ford Ranger ชนะทุกอุปสรรค My Car My Cash พร้อม มีรถก็มีบัตรกดเงินสด พร้อมใช้จากไทยพาณิชย์ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
นักบุกเบิก คือคนที่ใช้ความแข็งแกร่งของใจ ขุดเจาะทุกอุปสรรค ไม่เคยยอมแพ้ให้กับข้อจำกัดใดๆ คือคนที่เอาความหวังของคนไทยเป็นแรงผลักดัน เอาความรุ่งโรจน์ของประเทศเป็นจุดหมาย มุ่งมั่น บุกเบิก ขยายแหล่งพลังงานของไทยไปทั่วโลก เพื่อคนไทยมีพลังงานใช้ไม่รู้จบ ปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ เป็นครั้งแรกที่นางอองซานซูจี ผู้นำฝ่ายค้าน พรรคสันนิบาตเพื่อประชาธิปไตยของพม่านะครับที่ออกมาประกาศอย่างชัดถ้อยชัดคำว่าเธอพร้อมที่จะ ลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในปี สองพันสิบห้า หรือว่าอีกสองปีจากนี้ไป ก่อนหน้านั้นเธอก็มีทีท่าที่เรียกว่าอาจจะสงวนพอสมควรนะครับ คือถูกผู้สื่อข่าวถามหลายครั้งแต่ก็ไม่เคยตอบตรงๆ แต่เมื่อเมื่อวานนี้นะครับในระหว่างการ พูดคุยกันในวงอภิปรายเกี่ยวกับอนาคตของพม่าที่กรุงนอปิดอนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงานประชุมเวทีเศรษฐกิจโลกนะครับที่พม่าเป็นเจ้าภาพนั้น
ครับ
เธอก็พูดตรงๆว่า
อืม
เธอมีความตั้งใจครับในการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นอีกสองปีนั้นเธอจะต้อง เข้าไปชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ง่ายนะครับมันมันคงไม่ใช่ว่าอยากอยากจะชิงตำแหน่งแล้วจะได้นะครับเพราะว่ามีเงื่อนไขหลายอย่างโดยเฉพาะเงื่อนไขทางกฎหมาย
เป็น ครับ และก็เรื่องของอายุขัยด้วยนะครับคุณเทพชัยเพราะว่าปีนี้เนี่ยอองซานซูจีก็หกสิบหก
ครับ
หกสิบเจ็ดแล้วล่ะถ้าอีกสามปีนี้ก็เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเป็นประธานาธิบดีก็คงจะเป็นงานภาระที่หนักพอสมควรแต่ว่าคำประกาศของเธอนั้นก็หนักแน่นครับถ้าดูทีวีที่ เห็นเธออยู่ในวงการสนทนาของที่ บี บี ซี จัดนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ถูกถาม ประเด็นว่าอนาคตของเธอจะเป็นอย่างไร และหลายคนก็เซอร์ไพรส์พอสมควรนะครับที่อองซานซูจีประกาศว่า I want to run for president and I am quite frank about it
ครับ
แปลว่าพูดตรงๆเลยไม่อ้อมค้อม ดิฉันเนี่ยตั้งใจที่จะสมัครตำแหน่งประธานาธิบดี เพราะว่าจะมีเลือกตั้งในปี สองพันสิบห้า ก็คือจากนี้ไปอีกสองปี เธอพูดต่อครับว่า If I pretended that I didn't want to be president I wouldn't be honest
ครับ
เธอบอกว่าถ้าเธอแกล้งบอกว่า ไม่ต้องการเป็นประธานาธิบดีเนี่ย ก็จะไม่ ซื่อตรงเท่าไหร่เพราะว่าก็จะเท่ากับโกหกว่าง่ายๆเถอะเพราะว่าในใจเธอเนี่ยก็ตัดสินใจแล้วล่ะผมเชื่อว่าความจริงเธอก็ตัดสินใจมาระยะหนึ่งแล้วนะครับว่ายังไงยังไงท้ายที่สุดในบั้นปลายชีวิตเนี่ยหลังจากที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมายาวนาน และเมื่อประเทศชาติปฏิรูปแล้ว เธอไม่มีทางเลือกครับเธอจะต้องไปถึงจุดที่เธอคิดว่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับพม่าได้ เพราะว่าไหนๆก็สามีก็เสียชีวิตไปแล้วลูกๆก็โตแล้วอยู่ที่อังกฤษ เธอจริงๆก็อยู่พม่าและก็มองเห็น ความยากลำบากของคนพม่าชนชั้นล่างพอสมควรเนี่ยเธอก็ประกาศครับว่า เธอจะต้อง มีส่วนร่วมในการที่จะดึงให้คนพม่าที่ยังมีปัญหาความยากจนและยังไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการประชาธิปไตยเข้ามาอยู่ในกระบวนการนี้เพื่อสร้างประเทศอย่างจริงจังฉะนั้นถ้าฟังน้ำเสียงเธอเมื่อวานสีหน้าเธอก็ คึกคักนะครับแล้วก็เข้มข้นมากขึงขังทีเดียวแหละครับเพราะว่า
ครับ
ผมดูสีหน้าเธอแล้ว แปลว่าเธอคิดมานานและกำลังจะบอกชาวโลกว่าเอาละจังหวะนี้ขอบอกให้ทราบโดยทั่วกันว่าจากนี้ไป จะเป็นการตั้งหน้าตั้งตาหาเสียงเพื่อจะให้ประชาชนเลือกมาเป็นประธานาธิบดีแต่ปัญหาคือรัฐธรรมนูญนี่
ครับ
ไม่ใช่แก้ง่ายๆใช่ไหมครับ
ครับอองซานซูจีเองก็เคยประกาศไว้เหมือนกันบอกว่ารัฐธรรมนูญของพม่าเนี่ย สงสัยดูแล้วน่าจะเป็นรัฐธรรมนูญที่แก้ยากที่สุดในโลกนะครับยากกว่าเมืองไทยหลายเท่า
ใช่ครับ
<laughs> เพราะว่าเงื่อนไขสำคัญมากที่ถูกระบุไว้คือว่าการแก้รัฐธรรมนูญนั้นจะต้องใช้เสียงเกินกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็คือสามในห้านะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเสียงที่มัน เยอะมากทีเดียวในการที่จะแก้ได้
ครับ
แต่ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่นั่งในสภาเนี่ย
อืม
รัฐธรรมนูญกำหนดว่าเป็นที่นั่งของทหาร
ใช่
ทหารแน่นอนครับก็คงอยู่คนละข้างกับอองซานซูจี <laughs> เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะแก้ไขได้ไม่ว่าจะเป็นมาตราไหนก็ตามนะครับโดยเฉพาะมาตราที่เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติของคนที่จะเป็นประธานาธิบดีเนี่ย
ครับ อืม
ก็ต้องได้เสียงถึง เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ
อืม
แล้วแน่นอนว่าจะหวังเสียงจาก สมาชิกสภาที่เป็นทหารนี่คงยากมาก
ครับ
นะครับเพราะว่า อย่างที่รู้กันว่าอองซานซูจีนั้นในสายตาของเหล่าทัพในพม่านั้นเธอก็เป็นศัตรูทางการเมืองหมายเลขหนึ่งละ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท้าทายที่สุดก็คือจากนี้ไปเนี่ยอองซานซูจีหรือว่าพรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายค้านนั้นจะไปเกลี้ยกล่อมให้ทหารหรือว่าสมาชิกสภาที่เป็นคนของรัฐบาลนั้นจะเห็นดีเห็นงามกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้หรือไม่นะครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าคนที่จะเป็นประธานาธิบดีของพม่าได้นั้นจะต้องไม่มี ลูกหลาน
ครับ
เป็นคนต่างชาติ
อืมฮึ
อันนี้มันเขียนมาชัดเจนมากเลยเหมือนกับถูกออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นอองซานซูจีอย่างแท้จริงเลยนะครับ
อืมฮึ ครับ
ใครก็ตามที่มีคู่สมรสหรือว่ามีลูก เป็นชาวต่างชาติเนี่ยไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้นำของประเทศได้
อืมฮึแล้วจะแก้นี่ต้องแก้ข้อนี้ก่อนเธอจึงจะสมัครตำแหน่งประธานาธิบดีได้แต่ผมก็เชื่อนะครับคุณเทพชัยว่าอองซานซูจีก็คงจะต้องเจรจาต่อรองกับทหารแหละ โดยเฉพาะต้องผ่านเต็งเส่งประธานาธิบดีเต็งเส่งปัจจุบัน เพื่อว่าจะได้ปูทางไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญและถ้าทหารไม่ยอมเนี่ยหรือว่าบิดพริ้วหรือพยายามสกัดกั้นการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยผมก็เชื่อว่า ประเทศที่สนับสนุนพม่าอยู่ขณะนี้โดยเฉพาะจากตะวันตก หรือแม้กระทั่งในหมู่อาเซียนเองเนี่ย ก็จะต้องแสดงจุดยืนว่าทำไมไม่แก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นธรรม
ครับ
ให้เปิดกว้างให้กับผู้ที่พร้อมที่จะอาสามาบริหารประเทศเนี่ยได้มีโอกาสสมัครรับเลือกตั้ง เพราะว่ารู้กันอยู่ครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยร่างและ ลงมติโดยทหารเท่านั้น ตอนที่เขาร่างนี่เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยก็มีตัวแทนจากกลุ่มทหารและกลุ่มต่างๆที่ทหารเป็นคนเลือกมา จึงเป็นรัฐธรรมนูญที่ต้องแก้ครับยังไงยังไงก็ยังมี ข้าวโครงยังมีร่องรอยเป็นมรดกของเผด็จการทหารอยู่ดี คำประกาศของอองซานซูจีครั้งนี้ก็จึง สั่นสะเทือนพอสมควรนะครับกับแวดวงทหารที่จะต้องรู้ละอ้าวละต่อไปนี้จะทำยังไงถ้าเสนอแก้รัฐธรรมนูญ เพราะว่าทั้งโลกก็เฝ้าดูอยู่ว่าก้าวต่อไป ของพม่านั้นการเมืองจะเปิดกว้างมากกว่านี้ได้อย่างไร เพราะว่าจริงๆจะว่าไปแล้ว การที่อองซานซูจีประกาศว่าจะสมัครตำแหน่งประธานาธิบดีนั้น ก็เท่ากับเป็นการยืนยันความเชื่อคนทั่วไปครับว่านอกจากเต็งเส่งแล้วเนี่ยคนที่น่าจะเป็นผู้นำประเทศได้ต่อไป ก็คงไม่ใช่ใครอื่นก็คืออองซานซูจีนี่แหละครับ
ครับปัญหาใหญ่ของพม่าก็คือว่าหลังจากที่พม่าอยู่ภายใต้การปกครองของทหารมา ห้าสิบ ปีเนี่ย
ครับ
ใครก็ตามที่ มี ความคาดหวังได้ว่าจะขึ้นมาเป็นผู้นำทางด้านการเมืองหรือมาแข่งกับทหารได้เนี่ย
ครับ
ก็ถูกปราบปรามหมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองย้อนไปดูเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วถ้าถ้าพูดไปตรงๆก็คือว่านอกจากอองซานซูจีแล้วนี่มันดูเหมือนว่าไม่มีใครอีกเลยนะครับที่อยู่ฝ่าย
ครับ
ค้านเนี่ยที่จะมีศักดิ์ศรีมีการยอมรับหรือมีชื่อเสียงเพียงพอในการที่จะลุกขึ้นมาท้าทายกับอำนาจของพรรคการเมืองที่ทหารหนุนหลังอยู่
อืม ใช่ครับ
นะครับเต็งเส่งเนี่ยก็มีคนตั้งคำถามเหมือนกันว่าจะลงชิงตำแหน่ง
อืม
ประธานาธิบดีอีกหรือเปล่าในปีสองพันสิบห้าเนี่ย
อืม ครับ
อายุก็เท่าๆกันนะครับหกสิบเจ็ดแล้วเหมือนกันนะครับ
อืม ใช่ครับ
คนใกล้ชิดเคยพูดเมื่อประมาณสักต้นเดือนที่แล้วนะครับบอกว่ามีแนวโน้มสูงว่า เต็งเส่งเนี่ยอาจจะยอมถอย เพราะว่าเต็งเส่งนั้นมีความเชื่อว่าสิ่งที่ได้ทำมา
อืม
สองสาม ปีเนี่ยมันเพียงพอแล้วล่ะ
ครับ
ก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ของคนที่มารับช่วงหัวเรียวหัวต่อของพม่า
อืม
นะครับเปิดทางให้มีการปฏิรูปการเมืองทำให้ฝ่ายค้านมีสิทธิ์มีเสียงประชาชนสามารถแสดงออกได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นจากนี้ไปจนถึง
ครับ
สองพันสิบห้า นะครับถ้าเส้นทางไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยของพม่านั้นมีความชัดเจนมากขึ้นมีความมั่นคงเนี่ย คนใกล้ชิดคนนี้ของเต็งเส่งก็บอกกับนักข่าวนะครับว่าก็คงเป็นไปได้อย่างสูงว่าเต็งเส่งนั้นจะไม่ลงชิงตำแหน่งอีกสมัยหนึ่งนะครับ
อืมครับแต่ว่าแน่นอนว่าอองซานซูจีขณะนี้ก็ไม่ใช่มีแต่คนเชียร์นะครับคนก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรในประเทศว่าจุดยืนหลายๆเรื่องที่เธอไม่ยอมประกาศออกมานั้น แสดงว่าเธอยังไม่ได้สัมผัสกับความเป็นไปในบ้านเมืองอย่างจริงจัง กรณีที่เกิดเรื่องมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรฮิงญาก็ดี หรือว่าเรื่องชาวพุทธกับชาวมุสลิมที่มีความรุนแรงก็ดีเนี่ยอองซานซูจีดูเหมือนว่าจะพยายาม ไม่แสดงจุดยืนที่ออกมาเข้าข้างใดข้างหนึ่งอาจจะกลัวว่า ถ้าหากประกาศจุดยืนแล้วเนี่ยตัวเองก็จะเสียความนิยมไปจากอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้
ครับ
ผมมองว่าอองซานซูจีระมัดระวังตัวมากแต่ก็หนีไม่พ้นครับว่าจะต้องถูกคนตั้งคำถาม ว่าหนึ่ง เธออ่อนไปกับฝ่ายทหารหรือเปล่าช่วงหลังนี้เธออาจจะวิจารณ์มากขึ้นบ้างแต่ก็ถูกมองว่าเธอไม่วิพากษ์วิจารณ์ทหารเท่าที่ควร สองก็คือว่า เธอจะต้องแสดงจุดยืนเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชน ในหลายๆด้านที่เกิดขึ้นในพม่าปัจจุบัน มากกว่านี้หรือว่าชัดเจนกว่านี้
ครับ
ซึ่งเธอก็คงจะทราบดีนะครับว่าความคาดหวังต่อเธอจากทุกๆฝ่ายเนี่ยมันสูงมาก
ใช่ครับ
ถ้าไม่พูดเรื่องนี้กลุ่มนี้ก็จะวิจารณ์เธอแต่ถ้าเธอพูดอีกกลุ่มหนึ่งก็จะวิจารณ์เธอเช่นเดียวกันครับ
ใช่ครับผู้สื่อข่าว บี บี ซี ในระหว่างการสัมภาษณ์ก็ถามเธอในประเด็นนี้เหมือนกันนะว่าถามว่า
ครับ
เหตุผลที่เธอไม่ออกมามีจุดยืนชัดเจนในเรื่องของ ความขัดแย้งระหว่างคนพม่ากับ
อือฮึ
คนมุสลิมที่เป็นชนกลุ่มน้อยโรฮิงญานี่นะครับ
ครับ
เป็นเพราะว่ามันเป็นความคิดในแง่ของเธอที่ไม่ต้องการที่จะ ถูกดึงเข้าไปให้เกี่ยวข้องในเรื่องการเมืองหรือเปล่าเธอบอกไม่ใช่เธอบอกว่าเหตุผลที่เธอพยายามจะสงวนท่าทีก็เพราะว่าไม่ต้องการที่จะพูดอะไรที่ถูกตีความแล้วก็นำไปสู่ความขัดแย้ง
อืม
ที่อาจจะขยายตัวมากขึ้นนะครับ
ใช่ ครับ
การออกมายืนยันของอองซานซูจีที่จะชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ย หลายคนก็มองว่าคงจะเป็นความตั้งใจของเธอที่จะให้ข่าวนี้ออกมาในระหว่างการประชุมที่พม่าเป็นเจ้าภาพคือประชุม
อือฮึ
World Economic Forum นะครับซึ่งเป็นเวทีเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุด
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นงานประชุมระดับนานาประเทศที่พม่าเป็นเจ้าภาพที่ใหญ่ที่สุดเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นงานนี้ก็มีหลายอย่างที่เกิดขึ้น
อือฮึ
ในงานนี้แหละอองซานซูจีก็เป็นงานหนึ่งนะครับ
อือฮึ
ทางพม่าก็ถือโอกาสนี้ในการเปิดตัวหลายอย่าง เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกนะครับที่
ใช่ครับ
คนจากต่างประเทศอาคันตุกะทั้งหลาย
อือฮึ
นักธุรกิจนักการเมืองจากประเทศต่างๆเนี่ยมีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมเมืองหลวงใหม่ของพม่านาปิดอ
ใช่ครับ
นะครับหลังจากที่สร้างเสร็จมาแล้วหลายปีแต่ว่า โอกาสโอกาสที่คนจะไปดูจริงๆนี่ยากนะไม่ใช่ว่าใครอยากไปก็นั่งขับรถไปหรือนั่งเครื่องบินไปลงดูก็ได้นะต้องขออนุญาตในการเดินทางก่อนหน้านี้นะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ชาวต่างชาติพันกว่าคนนะครับซึ่งเป็นระดับ top top ของ เกือบร้อยประเทศเนี่ยมาที่นอปิดอ
อืม
แล้วเห็นเมืองหลวง ใหม่ของพม่าด้วยตาตัวเองเป็นครั้งแรกหลังจากที่เห็นภาพต่างๆนะครับหลายคนตะลึงตะลึงเพราะความใหญ่ของมันจริงๆ
อ่าผมไปมาแล้วผมตะลึงเลยล่ะคุณเทพชัยโดยเฉพาะตอนที่เข้าไปนั่งรถเนี่ยเป็นตอนกลางคืนนะโอ้โหเห็นแสงสีนี่ เหมือนกับเป็นเมืองสวรรค์น่ะ แต่ว่าบางคนเพื่อนพม่าผมบอกเป็นดิสนีย์แลนด์ก็คือว่า <laughs> เป็นที่ที่สร้างขึ้นมาเหมือนตุ๊กตา
ครับ
แต่ว่า มีหลายคนที่ไปจาก ในเอเชียครั้งนี้ที่เข้าไปเนี่ยบอกว่าดีมากเลยเนี่ยที่นี่การจราจรไม่ติดขัดเลย
ครับ
แต่ขณะเดียวกันก็ไม่มีที่จะไป
มัน <laughs> ไม่มีอะไรจริงๆคือมันเป็นมันเป็นอาคารสำหรับที่อยู่อาศัยของข้าราชการของนักการเมือง
ครับ อืม อืม
ที่เป็นสมาชิกสภาเวลามีการประชุมใช่ไหมก็อยู่ที่นั่นแต่ว่า
ครับ
อาหารการกินที่พักนะครับที่พักผ่อนหย่อนใจเนี่ยโอ้ยังขาดแคลนมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ใครก็ตามที่ไปนาปิดอเนี่ยก็คงต้องทำใจนะครับว่ามันอาจจะสวยงามในแง่ของสิ่งปลูกสร้างแต่ว่า
ครับ อืม อืม
ความพร้อมทางด้านระบบ สาธารณูปโภคทั้งหลายนะครับมันยังยังยังเป็นปัญหาอยู่มากเลยโรงแรมนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีความสมบูรณ์อยู่หลายจุด
อืม
ถนนที่เขาเรียกว่าเป็นถนนสายหลัก กว้างถึงยี่สิบเลนนะคุณสุชัยนะ
ครับ
ใหญ่มากเลยที่มันวิ่งผ่านสภาแล้วก็พูดง่ายว่ากลายเป็นที่เดินพาเหรดของทหารในวันสวนสนามกันนะครับใหญ่จริงแต่ว่าไม่ค่อยมีรถยนต์วิ่ง
อืม ใช่ครับ อืมอืม
นะครับลงทุนไปเยอะแล้วก็บอกมีนักนักเศรษฐศาสตร์ก็ตั้งข้อสังเกตว่าเหตุผลหนึ่งที่พม่าเนี่ย ประสบปัญหาทางด้านการเงินทางด้านงบประมาณก็เพราะว่าเอาเงินหลายพันล้านเหรียญเนี่ยไปทุ่มกับการสร้างเมืองหลวงใหม่ตรงนี้แหละ
ถูกต้องครับ
นะครับเป็นการสร้างที่ไม่นำไปสู่การผลิตอะไรที่เพิ่มเติมไม่ทำให้เกิดการ
อืม
ขยายเศรษฐกิจเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้พม่าเนี่ยตกในกับดักของปัญหาทางด้านการเงินอยู่นี่แหละครับ
ครับ ถนนที่ไปจากร่างกุ้งไปในปิดอนี่กว้างมากนะครับ
ครับ
เอ่อบางจุดนี่ ห้าหกเลนเจ็ดแปดเลนเลยนะครับแต่ว่ามันขรุขระเพราะว่า มันเป็นคุณภาพการสร้างที่ค่อนข้างจะแย่พอสมควร ข่าวบอกว่าจีนเป็นคนสร้างให้ครับถนนสายนี้จากย่างกุ้งไปเนปิดอร์ซึ่ง
ใช่ครับ
ก็ ผมว่าผ่านจากการประชุมครั้งนี้เนี่ยเขาก็คงที่จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่านี้ เพราะว่าเดิมทีพยายามให้สถานทูตทั้งหลายย้ายจากย่างกุ้งไปไนปิดอตอนนี้ก็ยังไม่มีสถานทูตไหนย้ายไป
ยังไม่มีครับเพราะว่าไม่มีใครยอมเป็นสถานทูตแรกที่ย้ายไปเพราะมันคงจะเงียบเหงามากเลย
ครับ ใช่ครับฉะนั้นนี่ก็เป็นภาพที่ พม่าเปิดประเทศความไม่พร้อมก็มีหลายเรื่องแต่ขณะเดียวกันทุกคนก็ยังถือว่านี่เป็น ความน่าตื่นเต้นประเทศเดียวขณะนี้ที่ทุกคนบอกต้องเข้าไปอย่างน้อยต้องหยั่งขาเข้าไปข้างหนึ่งละเพื่อจะดูและเพื่อจะไม่ ตกรถไฟขบวนสำคัญนี้รวมทั้งนักธุรกิจไทยเราด้วยครับ
ครับที่ผ่านมาเนี่ยจะพม่าเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ต้องตั้งรับ
อืม
ภาพของตัวเองที่โลกภายนอกเป็นคนใช้ออกไปใช่ไหมครับ
ครับ
สื่อมวลชนเป็นคนบอกว่าพม่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
อืม
แต่ว่าในระหว่างการประชุม World Economic Forum เนี่ยเป็นครั้งแรกที่พม่ากำลังจะพยายามบอกชาวโลกแล้วว่าหน้าตาพม่านี่เป็นยังไง <laughs> เป็นครั้งแรกครับที่พม่าทำ branding ตัวเองนะครับ branding ภาษาทางด้านนักการตลาดคือสร้างภาพให้ตัวเองใช่ไหม
ใช่ครับ อืมอืม
ได้มีการจัดแคมเปญครับ
ครับ
มีการซื้อเวลาในการออกอากาศสารคดี
อืม
ส่งเสริมการท่องเที่ยวในพม่าเนี่ยออกทาง บี บี ซี นะลงทุนมากเลยนะ
ใช่ครับ
ซื้อเวลาออก บี บี ซี แล้วก็ Channel News Asia ของสิงคโปร์นะครับเป็นสารคดีเพื่อที่จะอธิบายว่าพม่าเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
อืม น่าเที่ยวยังไงน่าลงทุนอย่างไร
น่าเที่ยวยัง แล้วก็เชิญชวนให้คนมาเที่ยวนะครับก็ถือว่าเป็นการลงทุนอย่างเป็นรูปธรรมครั้งแรกของพม่าในการที่จะ rebrand ตัวเองอ่ะ
และข่าวว่าเขาจ้างบริษัทเอเจนซี่โฆษณาจากต่างประเทศมาทำให้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็คงจะมีงบประมาณพอสมควรและคงจะได้รับความช่วยเหลือจากต่างประเทศในเรื่อง branding สร้าง image สร้างภาพลักษณ์ใหม่ น่าสนใจครับว่าพม่านี่จะก้าวกระโดดไปเลยนะครับไม่ต้องค่อยๆเรียนรู้ทีละก้าวละจากนี้ไปจากเผด็จการทหารมาเป็นประชาธิปไตยมีการเลือกตั้งตอนนี้ก็จะไปแข่งขันกับประเทศอาเซียนอื่นๆในการดึงนักท่องเที่ยวนักลงทุน แม้กระทั่งไทยเราก็ ต้องถือว่าเป็นคู่แข่งของพม่าด้วยในหลายๆเรื่องทีเดียวครับ
ครับสุดท้ายนะครับอองซานซูจีก็ถูกผู้สื่อข่าวถามว่าเธอคิดว่าไอการปฏิรูปการเมืองที่เกิดขึ้นในพม่าเนี่ย
อืม
มันมีโอกาสที่จะถูก ทหารเนี่ย หยุดยั้งไหม
ใช่
แล้วกลับไปสู่สภาพเดิมคือเป็นเผด็จการอีกหรือเปล่า
อืม
ซูจีก็ตอบว่าถ้าหากว่ามีความพยายามในการทำให้ประชาชนมีส่วนร่วมในกระบวนการทั้งหมดเนี่ย โอกาสที่มันจะกลับไปเหมือนเดิมเนี่ยคงยาก
ครับ
แต่ถ้าประชาชนส่วนใหญ่ยังมีความรู้สึกว่าถูกกีดกันออกไปเนี่ยและมีคนเพียงแค่กลุ่มเล็กๆกลุ่มเดียว
อืม
ที่เป็นคนคุมกลไกของการเดินไปข้างหน้ากับการปฏิรูปการเมืองเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดกับหลังหันกลับไปเหมือนเดิมเนี่ยมันก็ยังมีอยู่เสมอนะครับ
อืม ใช่ครับก็แปลว่ายังประมาทไม่ได้อย่านึกว่าทุกอย่างจะราบรื่น
ครับ
อะไรอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้เพราะถนนสู่ประชาธิปไตยมันขรุขระมันไม่ได้ราบเรียบอย่างที่คนทั้งหลายคิดหรือว่าต้องการครับ
ครับเวลาสำหรับจับชีพจรโลกวันนี้หมดลงแล้วนะครับเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย